สำหรับเกมนี้นะคะมีหลายอย่างที่ต้องชมเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากการออกแบบสัตว์ประหลาดที่มันทำออกมาได้ดูดีมาก บรรยากาศฉากดี ระบบการเล่นก็ดี มีทั้งการเดินด้านข้างแล้วก็เดินแบบมองมุมบน เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ย เกมนี้เนี่ยมันก็มีทุกอย่างที่ลงตัวเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ถึงเนื้อหาจะดูเชยๆก็ตาม
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เก่าเราจะมาย้อนเวลารีวิว Famicom ในความทรงจำตอนที่ สี่สิบสาม ค่ะ Rygar เกมดีที่ไม่ควรพลาด ประเภท Action ผู้พัฒนา Tecmo ปีที่วางจำหน่าย หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนื้อเรื่องนะคะ เมื่อราชา Rygar ผู้ชั่วร้ายค่ะ เข้าปกครองอาณาจักร อาการนักรบเนี่ย ซึ่งก็คือเรานั่นแหละ มีหน้าที่นะคะ ไปปราบราชา Rygar แล้วก็คืนความสงบให้อาณาจักร สำหรับเกมนี้นะคะ มีหลายอย่างที่ต้องชมเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากการออกแบบสัตว์ประหลาด ที่มันทำออกมาได้ดูดีมาก บรรยากาศฉากดี ระบบการเล่นก็ดี มีทั้งการเดินด้านข้าง แล้วก็เดินแบบมองมุมบน แผนที่ในการเดินทางเนี่ยจะเปิดทีเดียวทั้งหมด แต่บางพื้นที่เนี่ยก็ต้องเคลียร์พื้นที่เดิมด้วย ก่อนเปิดสู่พื้นที่ต่อไป ด้วยอาวุธ และก็มีอุปกรณ์ใหม่ มีการอัพเลเวลตัวละคร ถึงจะไม่แสดงให้เห็นแบบชัดเจน ก็ให้ดูที่ค่า เอช พี ของผู้เล่นนั่นเองความยากให้ หก เต็ม สิบ นะคะ ความยากเนี่ยอยู่ในระดับปานกลาง ยิ่งถ้า scope เรื่องอยู่หรือฟังคำใบ้ดีๆเนี่ย เราก็จะไปสถานที่ที่ถูกต้อง ทำให้เกมเนี่ยไหลไปได้เรื่อยๆ ความสนุกนะคะ ให้ เก้า เต็ม สิบ เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะ ที่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ย เกมนี้เนี่ยมันก็มีทุกอย่างที่ลงตัวเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ถึงเนื้อหาจะดูเชยๆก็ตามส่วนข้อเสียที่รุนแรงของเกมนี้นะคะ ก็คือเราต้องเล่นทีเดียวให้จบเลย เพราะไม่มี save ไม่มี password แต่สามารถ continue ได้ตลอด แล้วเกมเนี่ยก็ยาวพอสมควร ถ้าเล่นตอนดึกๆเนี่ยอาจจะต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วกด stop อ่ะ กด pause ไว้ แล้วมาต่อวันรุ่งขึ้นเลยอ่ะ สงสารเครื่อง โล่ของนักรบแห่งอาร์กัสนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ถูกยกย่องว่ายอดเยี่ยมในวงการ Videogame รวมถึงการออกแบบแล้วก็การใช้ของต่างๆ เนื่องจากเป็นทั้งอาวุธโจมตีเครื่องป้องกันแล้วก็พวกไอเทมช่วยเหลือในการเดินทางอีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ